เรื่องน้ำท่วมฝนแล้งท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลายสิบปีที่ผ่านมามันก็แก้ปัญหามาเรื่องน้ำขาดน้ำน้ำแล้งมาโดยตลอด ท่านไปย้อนดูที่แปดปีที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง ท่านบอกน้ำยังท่วมอยู่มันก็ต้องท่วมฝนมันตก ถ้าฝนไม่ตกมันก็ไม่ท่วมอ่ะรู้ไหมว่าปริมาณน้ำเนี่ยสมัยก่อนท่านทำน้ำท่วมเท่าไหร่ แล้วผมลดปริมาณน้ำท่วมลงได้เท่าไหร่ ปีห้าสี่เป็นยังไง ปีห้าเจ็ดห้าแปดปีที่แล้วเนี่ยมันมันท่วมมากเพราะอะไรเพราะฝนมันตกเกินห้าร้อยมิลลิเมตรต่อชั่วโมง ถ้าตีก็ว่าท่วม เพราะรัฐบาลไม่แก้ปัญหาผมว่าไม่เป็นธรรมอ่ะนะ ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าถึงหกสิบห้าหมู่บ้านที่เป็นพื้นที่ภัยแล้งจำนวนลดลงอย่างต่อเนื่อง นะหกหกก็ลด ปีห้าหก สามหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่หมู่บ้าน ห้าแปดเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่บ้านห้าเก้าเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หมู่บ้าน หกหนึ่ง ศูนย์หมู่บ้านหกสอง หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบหก หมู่บ้านหกสาม เจ็ดพันหกร้อยหกสิบสอง หมู่บ้านหกสี่ สองร้อยเก้าสิบหก หมู่บ้านปีหกห้าเป็นศูนย์หมู่บ้าน นี่คือตัวเลขที่เทียบเคียงแล้วก็วัดจากสถานการณ์จริงๆนะจริงๆถ้าย้อนกลับไปปีหกห้าตัวเลข สี่หมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสาม หมู่บ้าน ห้าหก สามหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน ย้ำอีกที นะครับ ข้อมูลที่ มีสมาชิก ท่านหนึ่งพูดเรื่องนี้ผมไม่ไม่เอ่ยนามนะครับ ที่นำเสนอเป็นข้อมูลการคาดการณ์สำหรับเพื่อการวางแผนเท่านั้น นะท่านเก่งในเรื่องของเอาตัวเลขพวกนี้ขึ้นมาเอา สถิติพวกนี้ออกมาแต่มันนั้นอันนั้นคือตัวเลขวางแผนนะครับ น้ำท่วมที่เคยสร้างความเสียหายอย่างมากปีห้าหก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาทลดลงอย่างต่อเนื่องปีหกสิบจำนวน หนึ่งพันห้าสิบ ล้านหกหนึ่งเหลือห้าร้อยสี่สิบสองล้านบาทหกสอง เก้าสิบสี่ล้านบาทหกสาม สองร้อยยี่สิบสามล้านบาทหกสี่ ห้าร้อยแปดสิบล้านบาท นอกจากแก้ปัญหานี้แล้วเน้นย้ำให้เพิ่มน้ำสำรองน้ำต้นทุนไปพร้อมกันด้วยสนับสนุนภาคการผลิตภาคการเกษตรอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและบริการ ได้มีการฟื้นฟูป่าต้นน้ำ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดสิบ ไร่ ลดการชะล้างพังทลายของดิน สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ไร่ พัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติแหล่งน้ำขนาดเล็ก สี่ร้อยเก้าสิบหก ล้านลูกบาศก์เมตร แหล่งเก็บน้ำใหม่ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านลูกบาศก์เมตร น้ำบาดาลธนาคารธนาคารน้ำใต้ดิน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ประปาหมู่บ้าน สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม แห่ง ลดความเสียหายภัยแล้งได้ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่ ครัวเรือนรับประโยชน์ สามแสนห้าหมื่น ห้าร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือนเป็นต้น นั่นคือตัวเลขข้อเท็จจริงนะครับ